ประธานเป้นั่งอยู่ในนั้นด้วยไง
อ๋อเรียกว่าความทั้งครั้งแบบ รถเลอะนี่ความเทะเลย
แหกโค้งลงไปทั้งคันแหละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอลฟอร์ไนนะครับวันนี้กลับมาพูดกับเก๋าหลังเกม UCL นัดสำคัญระหว่าง Borussia Dortmund พบกับปารีสแซงต์แชร์แมงได้ข่าวว่าพระป่าพี่คว่ำใช่ไหม
ครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์
ครับ
พบกับเปแอสเชเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าคู่นี้น่าจะเป็นผลออกมาที่บ้านใครบ้านมันแต่
อืม
น่าจะชนะกันที่เรื่องของผลต่างประตูมากกว่า
อืม
ประธานเป้นั่งอยู่ในนั้นด้วยไง
อ๋อเรียกว่าความทั้งครั้งแบบ รถเลอะนี่ความเทะเลย
แหกโค้งลงไปทั้งคันแหละ
แหมก็ทายมาซะดีว่า 1-0 บ้านใครบ้านมันแต่ว่าสุดท้ายเป้เข้าทำไงล่ะ
เนี่ย
เจอพิษสงของอะไรนะทาซาน
ของ มัตส์ ฮุมเมล
โอ้ยมัสซูเมอร์อ๋อ โอ
โดนเข้าไปแล้วก็
เออ
เขาเรียกอะไรนะ ชนะ
อืม
ทั้งไปทั้งกลับ
ผมว่าเขาวางหมากมาดีแหละ
เอดิ
เกมนี้สำคัญ
นแทสิตเขาวางมาดีจริง
ใช่จากผู้เล่นหรือไม่ใช่ผู้เล่นดีกว่าผู้ชมที่อยู่ใน อัศจรรย์ในปี 2012 จนมาถึงวันนี้เขาก้าวข้ามมาเป็นเฮดโค้ชของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
ๆอืม ครับ
ผมว่าคนนี้ไม่ธรรมดานะไม่แน่อาจเราจะอาจจะเอาเรื่องของเขาเนี่ยมาตีแผ่ใน EP ต่อๆไปก็ได้นะ
อืมน่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
น่าสนใจนะอ่ะโอเคกลับมาเกมนี้ดีกว่าผมว่าเกมนี้เนี่ย เป็นเกมที่ผมว่าปารีสต้องเอาเพราะว่าอยู่ในเล่นในสนามตัวเองปาร์คเดอะแปงแล้วประธานเป้ผมว่าเป็นปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายของเขาก็ได้
ครับ
ซึ่ง พอมาเป็นอะไรมันประจวบเหมาะเนี่ยมันทำให้จิตวิญญาณหรือปลุกจิตปลุกใจเนี่ยมันเข้าทางเปเชว่ามันจะต้องยิงได้จริงๆมันต้องยิงให้ได้2ลูกแหละแต่ว่าผมว่าปารีสน่าจะทำได้ในบ้านตัวเองแต่กลับกลายเป็นว่า
อืม ครับครับครับ
ตัว formation ก่อนแล้วกันเนาะ
อืม formation ก่อน
ถ้า formation ตอนนี้เขาก็เลยปารีสก็เลยใส่เต็มเลย ไม่ต้องสนเลยว่าจะแบบเจ็บไม่เจ็บกูเอาแบบตัวหลักๆจริงๆแบบ3กองหน้าเขาเนี่ยก็คือ
อุสมานเดเบเล่
ลามอสอุสมานเอเมเล่ลามอส
กอ นซาโลรามอส
กอนซาโลลามอสแล้วก็ประธานเป้ยืนครบซึ่ง3ตัวนี้เป็นตัวหลักอยู่แล้วที่เล่นแล้วก็มีกองกลางคนสำคัญก็คือวิตินยา
วิตินยา
นะฮะและชูราเอมิลี่
แล้วก็ ครับไซเล่เอมิลี่
แล้วก็ฟาเบียนลุยส์
อ่า ครับผม
ส่วนจริงๆ line back four ผมที่ผมเคยบอกว่าผมมี question มาตลอดว่าเบเชจะไหวไหมในเกมรับเขาก็ยังส่งดานูมายืนเฝ้าผู้รักษาประตูเหมือนเดิม
ครับ
ฮาคิมี่
ครับมา
ยังอยู่
ครับ
แล้วก็มีตัวอีกตัวหนึ่งซึ่ง เบราโด
อืม
เราอาจจะไม่ได้คุ้นชื่อกันมากแต่เขายืนตัวจริง รวมถึง
ลูคัสเบราโดแล้วก็นูโน่เมนเดส
นูโน่เมนเดสไปแบ็กซ้าย
ส่วนเซนเตอร์เจ้าประจำก็ยังเป็นมาร์กินยอสที่พูดกันมาตลอดว่า
ใช่ แก่เกินไปไหมนะ
ไหวไหม ไหวไหม
อ่ะมาฝั่ง
วันเนี้ยไม่ไหวแล้วแหละ
ใช่เพราะว่าโดนบุกก็คือเซ มาฝั่งนี้กันดีกว่า
อืม อ่ะ Dortmund มันระบบ 4-2-3-1 ระบบที่ถนัดครับ
ครับ ครับ
line back four หู มีมัสฮูเมลผู้ทำประตูนะมีนิโก้ อะไรเนี่ยชอตเตอร์แบ็ก
ชอตเตอร์แบ็กภาษาเยอรมันมันอ่านยากนิดนึงชอตเตอร์แบ็ก
และ ชอตเตอร์แบ็กแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นเอียนแมทเซน ตัวนี้ตัวยืม
ใช่
แล้วก็อันนี้ใครเนี่ยยูเลียน
แมสเซน
เรียสัน คู่กลาง
เรียสั้น
เรียสัน
เอ๊ะ
คู่กลางเอมเรชานกับมาเซลสปิเซอร์
อ้าว
สปิเซอร์นี่เดี๋ยวตัวคุ้ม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 
ใช่เดี๋ยวต้องมีเดี๋ยวต้องมีต้องมีเดี๋ยวต้องมี
กองกลางตัวรุก3คนก็คาริมอเดยามี
ครับ
ยูเรมลันแล้วก็ ซานโชล่างทองไป
โอ้โห
ซานโชล่างทอง
ร่างทองจริง
แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้านิคลัสฟูกรุก
ฟุกกรุ๊ปอ่ะโอเคพอมาเห็นรูปเกมปุ๊บเนี่ย formation ต่างๆก็จะเห็นว่าเฮ้ยแม่งดีทั้งคู่ว่ะ
อืม
นะเรียกว่าใส่เต็มทั้งคู่พอเริ่มต้นมาเท่านั้นแหละด้วยความเป็นเจ้าบ้านเปเช บุกใส่
อืม
ไม่สนลูกใครใส่อย่างเดียวโดยนำทีมโดย
ครับ
ประธานเป้นองนี่แหละเอ็มบัปเป้
ประธานเป้ประธานเป้
คือไปได้ทางบอลทางซ้ายก็พยายามตัดเข้าในยิงหรือแม้กระทั่งอุสมันเดเมเล่ได้มาทางขวาก็พยายามทะลวงคือพยายามเจาะแนวด้านข้างเป็นหลัก
อืม อือฮึ
แล้ว Dortmund เนี่ย ผมเห็นทั้งเกมเนี่ยเขามีสมาธิกับเกมรับมาก
ครับ
คงจะกำชับมาอย่างดีแหละว่าเฮ้ยโอเคเกมนี้เราเป็นรองนะ
ครับ อืม
เราเล่นนอกบ้านนะ
ครับ
เราไม่ต้องบุกใส่เขาก็ได้แต่อาศัยว่าฉาบฉวย
อืม
ในการtransition จากรับเป็นรุกเนี่ยทำให้เร็วซึ่ง เปเชเนี่ยก็อาจจะประมาทไปบางจังหวะแต่ว่าในรูปเกมตอนช่วงแรกเนี่ยเรียกว่าเปเชขึงฝ่ายเดียวเลย
คือเขาเรียกว่าอะไรยิงทำประตูจนปวดขาไปหมดอ่ะ
ใช่ <laughs> โอ้โหเรียกว่า
ยิงปวดตีนอ่ะ
อย่างจนปวดตีนเรียกว่าตีนบวมอย่างเดียวต้องแช่น้ำแข็งเลย
อืม
มันมีหลายลูกมากไม่ว่าจะเป็นจังหวะของประธานเป้ที่ลากตัดในและยิงหรือแม้กระทั่งลูกที่ทางเอมิลี่เนี่ยที่บอกแหละยิงชนเสา
ครับ ครับ อืม
แล้วก็กระเฉาะตรงตัวเองออกอะไรเงี้ย
ซาเดเอเมรี่เนี่ยนะอืม
ใช่แล้วก็จะมีในส่วนของวิตินยาวันนี้เล่นดีนะผมว่าเขาเป็นมิดฟิลด์ไดนาโมที่สามารถขับเคลื่อนเกมแล้วเป็นพลังเป็น energy ให้กับทีมแล้วมันทำให้เบเช่อ่ะมันมีแรงที่จะบุกใส่โดยตลอดเวลา
อืม
นี่แหละก็เป็นแต่ว่าดอร์ทมุนด์
ครับ
ก็ยังรับได้ดีมีสมาธิ
ผมว่า formation แล้วก็เขาเรียกอะไรการวางแท็กติก
ครับ
ของเอดินทาซิชเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะ
ครับ
เออนี่แสดงว่า
นี่ผมแต่งตัวเป็น
แต่ง นี่แสดงว่าภูมิใจในตัวเขามากนะ
ผมเพิ่งบินมากลับมาจากนี่จานฝรั่งเศสนี่
โอ้โห นี่แต่งตัวเหมือน
50
เหมือนทาซิชเลยอือหือ
แน่
อ่ะมาต่อ
พอหลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นว่า เปเชทำอะไรไม่ได้เสมอ 0-0 ครึ่งแรก
ครับในครึ่งแรก อืม
พอมาครึ่งหลังเนี่ยก็ ม้วนเดิมเลยเปเชบุกใส่อย่างเดียวจนมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญในนาทีที่ 50 จังหวะนั้นเป็นฮูเรนบันส์
ยังไงมันยังไง50 อืม อยู่ในบัส
ครับเขาครอสเตะมุมมา
ครับ
แล้วก็เป็นแมสทูเมล
อืม
สื่อหลายๆสื่อเห็นเลยแมสทูเมลอ่ะ หนีตัวประกบยังไงรู้ป่ะปกติเนี่ยเซนเตอร์เนี่ย จะต้องประกบเซนเตอร์ถูกไหมหรือไม่ก็เป็นกองหน้าหรืออะไรที่ตัวใหญ่พอๆกัน
ครับ อืม
แต่แมสทูเมลเขา มีความแยบยลสมกันไปแล้วที่มีนักเตะเยอรมันก็คือว่าเขามองก่อนว่าเขาควรจะไปในจุดไหนที่เป็นจุดอ่อนของเปเช
ครับ
ดันไปอยู่ในจังหวะที่ ไปอยู่หลังคนตัวเล็ก
อืม
อย่างวิตินยา
วิรินยา
ก็ตายแล้วพอเจอตัวใหญ่กว่าก็เสียเหลี่ยมโดนแมตต์ ฮุมเมลโหนกดไหลโหนมันก็ไม่มงปั้ง
อืม
พอ 1-0 ปุ๊บโหเรียกว่าเปเชบ้านแตก
นี่ถ้าไอ้ฮุมเมอร์เนี่ยไปอยู่กับอาร์เตต้านะไปซ้อมไงไปซ้อม
โอ้
set piece ไงกับอาร์เซนอลไงไปไกลเลยอ่ะไปไกลอ่ะอืม
น่าจะได้พลังได้เยอะเลย จริง พอ 1-0 เท่านั้นแหละกลายเป็นว่า Dortmund ชิงความได้เปรียบตรงนี้แหละ
ครับ
แล้วทำยังไงเปเชก็ต้อง <laughs> อะไรทุกกระบวนท่าดาหน้ามาเพื่อที่เอาประตูคืนให้ได้
มันก็ต้องถ่ายบอลกันในแดนแหละตอนเนี้ยเก็บบอลครองบอลในแดนแหละแต่เปเชก็ด้วยความเป็นเปเชแหละมี
ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าอะไร shape เกมบุกที่ส่งพลัง
ใช่
บุกบุกบุกยิงชนเสาอะไรมันก็โอ้
ยิงชนเสาตั้งห้าครั้งนะจาน
อื้อหือ
5ครั้งคือลูกส่วนใหญ่เนี่ยการได้มาของเปเชมันจะมาจากลูกที่ว่าแถว 2ก็มีนูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายยิงโป้งชนเสา
ครับ ครับ อืม
ไอ้ลูกเป้ยิงชนเสา2ลูกคือแบบผมเข้าใจนะว่าเปเชแม่งพยายาม
อืม
แล้วสักพักหนึ่งส่งตัวเรียกว่าตัวเปลี่ยนลงมาก็คือลีกังอิน
ครับ โอ้อาติ
อาติของเราลีกังอินแต่ว่าลีกังอินผมว่าเขาลงมาช้าไปหน่อยเพราะว่าการเปลี่ยนเกม transition อะไรอย่างเงี้ยเชฟมันยังไม่ได้ทำให้ ยกระดับเปเชได้มากเท่านั้น
ก็จริงๆอยู่ที่โค้ชแหละ ว่าจะวางหมากนักเตะแต่ละคนยังไงแต่ว่าเอนริเก้เนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อย
ใช่
ใส่ชื่ออาติเป็นตัวจริง first line up สักเท่าไหร่นะ
ผมว่าเขายังมีความไว้วางใจฟาเบียนลุยส์
นั่นสิ
มากกว่านิดหนึ่งในแผงกลางนะ
แต่ยิงครั้งอินเนี่ยจ่ายวัน killer pass สวยๆหลายครั้งนะก็เป็นที่น่าเขาเรียกว่าอะไรน่าเสียดาย
เขา
ก็เป็นการวาง formation หรือ tactic ที่ของเอนริเก้เขาแหละ
ครับ
ก็ส่งผลให้มันออกมาเป็นแบบเนี้ย
ครับ
รถพระป่ามันก็คว่ำไปไง
<laughs> ทีนี้พูดถึง Dortmund นิดหนึ่ง
ครับ
คือผมว่า Dortmund เนี่ยช่วงนี้เขาผมว่าเขามีความมั่นใจสูงนะ
อืม
ทีนี้เนี่ยพอเข้าชิงไปเนี่ยไม่ว่าจะเจอกับเรอัลมาดริดหรือบาเยิร์นมิวนิกที่จะเล่นกันคืนนี้
อืม
อาจารย์คิดว่า เรอัลมาดริดกับบาเยิร์นสู้ Dortmund ไหวไหม
ก่อนจะไปถึงจุดนั้นซัมเมอร์เขาว่าไงนะ
ซัมเมอร์เขาก็บอกว่า จริงๆแล้วผมว่าเขาไม่กลัวหน้าไหนเลยนะอย่างที่พี่เก่งเคยบอกเลยผมว่าเราไม่กลัวอยู่แล้ว
อืม <laughs>
ประมาณนั้น
ซัมเมอร์เขาบอกว่าถ้าคุณเอาตัวผู้เล่น
อ่ะ
ที่แบบเป็นเทพเจ้า
อ่ะ
คุณก็จะได้เมสซี่
อ่ะ
ได้โรนัลโด
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณเอาผู้เล่นที่แบบ
มีความพยายาม
มีความพยายามเจ็บมาก็เยอะโดนมาก็เยอะ
อืม อืม อืม
เป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของทีม คุณจะได้มาโกรอยส์
อืมซึ่งวันนี้มาโก้ลอยก็ลงสนามด้วยและผม
แต่มาโกรอยส์เป็นฤดูกาลสุดท้ายไหม
ใช่
อืม
ใช่เขาอยู่ดอร์ทมุนด์มา12ปีเรียกว่ามีความจงรักภักดีแล้วไม่ว่าจะเจ็บไม่ว่าเหมือนผมดูทรงเหมือนก็ร้อยเหมือนเฟอร์นันโด ตอเรสตอนอยู่ แอตเลติโกมาดริดหรือเจอราร์ดเป็นเรียกเป็น
ครับ ครับ
iconic ของทีมละ
ครับ
ไม่ว่าเขาจะเลิกเล่นหรือเขาจะไปอยู่ทีมอื่นผมว่าแฟนดอร์ทมุนด์ก็ยังรักเขาอยู่ดีแหละ เนาะ
อืม
ทีนี้ผมมามองเรื่องของ side story มาดีกว่า side story ตอนนี้ก็น่าจะมีหลายๆเรื่องรวมถึงเรื่องมาโกรอยส์เนาะที่ว่า
มาโกรอยส์
จะปิดฉากกับดอร์ทมุนด์
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องของ การซื้อตัว
อืม
ของดอร์ทมุนด์
ใช่
100 ล้านที่จ่ายไป ที่ได้มาดีกว่า
อืม
จากเรอัลมาดริดนะครับเขาไปซื้อใครบ้างคนแรกคือฟลุกคุกเนี่ยแหละ
เนี่ยฟูคุกซื้อมาจากเบเมน16ล้าน
ครับผมแล้วก็สมิเซอร์
ซาบิเซอร์19ล้านจากบาเยิร์น
จริงๆแล้วเนี่ยคือไปเล่นอยู่แมนยูแป๊บหนึ่งนะเหมือนไปชุบตัว
อืม มันอยู่ไม่เอาไง
แมนยูไม่เอาแต่หรือว่าเขาไม่มีคู่มือวะไอเทนฮากเนี่ยว่า
ของดีนะ
ใช่ผมว่าเขาเล่นตรงกลางให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยมันทำให้ยกระดับแผงกลางเหมือนกันนะ
ซานโชอีกซาบิเซอร์ซานโช
สองตัวนี้เนี่ยไปอยู่นี่ร่างทองเลยนะซานโชเลี้ยงหลบ5คนอะไรอย่างเงี้ยมันแต่ว่าพอมาอยู่แมนยูมันอาจจะด้วยระบบของเทนฮากที่เป็นบลูพินท์มาจาก
อืม
ขุนฟันเก่าหรือไม่เพราะว่าฮอลแลนด์เขามองว่าถ้าคุณเลี้ยงเกินหลบ2คนถือว่าคุณพลาดคุณผิดคอนเซ็ปต์คุณต้องแค่จับจ่ายจับจ่ายอย่างเดียว
เดี๋ยวมีคอนเทนต์หน้าเดี๋ยวผมว่าจะมา deep detail เรื่องซานโชหน่อย ทำไมล่ะครับถึงบอกว่า
อืม
เขาเรียกอะไรความคิดเห็นมันไม่ตรงกันโค้ชอย่างเทนฮากกลับบอกว่าซานโชซ้อมไม่ถึงซ้อมไม่ผ่าน
ครับ อืม อืม ขี้เกียจ
ต้องจับไปซ้อมเดี่ยวซ้อมแยกปรับจะแบบปรับทัศนคติแล้วดูวันนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อ อา
จาก ผู้เล่นที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่มีแม้แต่ชื่อสำรองของแมนยู
เรียกว่าหมดอนาคตไปแล้วอะ
แต่ว่าใช้เวลา18นัด
ครับ
วันนี้เข้าชิง UCL กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
เทนฮากน่าจะต้องเอาจานดาวเทียมแล้วก็ Netflix มาจ่าย
เอ๊ะจะเราเทียมอะไร เอ๊ะ
<laughs> อ่ะ เนาะเอาพูดถึงเก่าหลังเกมประมาณนี้สำหรับคู่ดอร์ทมุนด์แล้วก็เปแอสเชก็ยินดีกับแฟนดอร์ทมุนด์ด้วย
แล้วก็
หวังว่าจะไปเจอใครไม่ว่าเป็น
คืนนี้ ยังไงดี
คืนนี้ก็ถ้าสมมุติว่าจานเชียร์เรอัลมาดริดใช่ไหม
ผมก็คิดว่าวันนี้พระป่าไม่คว่ำหรอก
โอ้ถ้าความก็ปิดสำนักเถอะจาน
ไม่คว่ำหรอกเชื่อสิเพราะว่าเยอรมันจะเข้าชิงกับเยอรมันเหรอ
นะ โอ้โห มันก็ไม่แน่ อ่ะ
มันต้องวิแจ้ดิ
ไปแจ้นะโอเค
อืม
เอากลับหลังเกมประมาณนี้ถ้าคุณชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และจะไม่พลาดสาระดีของนายวันนี้สวัสดีครับ